สวัสดีค่ะทุกคน มีตำมะม่วง ไก่ทอดร้อนๆจ้ากินกับข้าวเหนียว วันนี้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ นึ่งข้าวเหนียวกินกับไก่ทอดส้มตำจ้า สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับใส่ชัยสุวรรณ Official อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมากินตำส้มตำกันค่ะ มีตำมะม่วงนะคะตำส้มตำมะม่วงกินกับผักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีไก่ทอด ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ มาเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ อร่อยนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่นึ่งเองนะคะ ชอบกินหอมเจียวเยอะๆ อร่อยดีค่ะ อยู่ที่มาเลก็กินเหมือนกันกับคนที่ประเทศไทยนะคะ กินส้มตำ กินข้าวเหนียว กินหมดเหมือนกันหมดเลยค่ะ วิธีการทำกับข้าวก็เหมือนกัน เอามะม่วงค่ะ ช่วงกักตัวก็ได้กินเหมือนกับตอนที่ไม่กักตัวนะคะ อร่อยฟินเวอร์เลยค่ะ แตงกวา ข้าวเหนียวไก่ทอด มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ น้ำจิ้มสูตรใส่ทำเองค่ะ อร่อยค่ะ น้องจะเอาอะไร ส้มตำเหรอ
แตงกวา
กัดเลย อร่อยนะคะคุณผู้ชม กินเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ช่วงโควิดนะคะ ไปไหนไม่ได้อ่ะ อยู่ที่ประเทศประประเทศ Malaysia นะคะ โควิดตอนนี้เป็นช่วง ขั้นที่สี่แล้วนะคะ รัฐบาลออกมาประกาศ เริ่มจากวันที่สี่นะคะ ร้านอาหารจะเปิดทำการเป็นปกติได้นะคะ ประชาชนสามารถเข้าไปกินของได้นะคะ ในร้านอาหารไม่ต้องซื้อกลับบ้านก็ได้ แล้วใส่ดูข่าวนะคะ ที่ประเทศที่ กัวลาลัมเปอร์นะคะ รถรถบัสนะคะของของหลวงนะคะ จะเปิดทำการใช้งานเป็นปกตินะคะ เริ่มตอนเช้าถึง สิบเอ่อสิบตีสิบสองกลางคืนนะคะ ก็ไม่แน่ใจที่ประเทศไทยเขาเรียกเวลากันยังไงนะคะ พนักงานโรงงาน จะกลับไปทำงานได้เป็นปกตินะคะ ส่วนตัวใสนี่ ต้องรอหัวหน้าเรียกก่อนค่ะ วันจันทร์นี้หัวหน้าจะเข้าไปดูก่อนว่าดูความเรียบร้อยนะคะ ถ้าหัวหน้าต้องการหัวหน้าจะเรียกเข้าออฟฟิศเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านกินอาหารไปก่อนนะคะ กินให้อร่อยเลยค่ะ แตงกวานี่อร่อยมากเลย อืมกรอบดี ไก่ทอดก็อร่อยนะคะ ฟินๆเลยค่ะ กินกับน้ำจิ้มสูตรทำเอง วันนี้ตอนเช้าก็ไป ไปตลาดกับแม่นะคะ เดี๋ยวนี้ รัฐบาลเขาอนุญาตกันแล้วว่า จะออกไปซื้อของไปตลาดหรือ ไปไหนๆก็ไปกันได้นะคะ สองคน ต่างกับ วันนั้นวันที่เริ่มปิดประเทศใหม่ๆนะคะ รัฐบาลเขาอนุญาตให้หัวหน้าครอบครัวไปค่ะ ไปคนเดียวนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไปกันได้สองคนแล้ว คุณพ่อก็เริ่มทำงานกลับแล้วนะคะ ที่ทำงานคุณพ่อเริ่มทำงานกลับเป็นปกตินะ ทุกคนเขาก็เรียกกลับไปทำงานค่ะ ที่ Malaysia นะคะ เขาก็ให้ เงินยังชีพนะคะ เงินเลี้ยงชีพตอนที่ติดโควิดนะคะ คนที่ยังไม่ได้แต่งงานก็ได้รับกันไป แปดร้อยริงกิตนะคะ ส่วนคนที่แต่งงานแต่มีรายได้ต่ำนะคะ ต่ำกว่าสี่ สี่พันริงกิตนะคะ ก็ได้ได้รับเงิน ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ริงกิต แล้วคนที่ เอ่อแต่งงานแล้วแต่ว่ารายได้สูงกว่า เอ่อ สี่พัน ริงกิตนะคะ ก็ได้รับ เอ่อ เงินช่วยเหลือประมาณ หนึ่งพัน ริงกิต คนเหล่านี้ที่ได้ หนึ่งพัน ริงกิต เขาคือคนที่ต้องจ่ายภาษีกับรัฐบาลนะคะ รัฐบาลก็ให้เงินค่ะ แต่ว่าให้ไม่เยอะนะคะ เหมือนใส่ ใส่ได้แปดร้อยค่ะ แปดร้อยริงกิตนะคะ ก็ยังไม่แต่งงานค่ะ ใส่เพิ่งเรียนจบเองนะคะ แต่แต่ตอนนี้เริ่มทำงานแล้วค่ะ ใส่ไปฝึกงานกับ บริษัทนะคะ บริษัทที่ที่หนึ่ง ตอนฝึกงานก็ความประพฤติดีนะคะ พอฝึกงานเสร็จ หัวหน้าเรียกเข้าทำงานเลยค่ะ ไม่ต้องไปวุ่นวายหางานเยอะนะคะ เขาก็ให้รับเข้าทำงานเลยค่ะ อืม อร่อย ตำส้มตำนี่อร่อยนะคะ วันนี้ตอนเช้าก็ ยังไม่ได้ ตอนเช้าก็ ไปตลาดนะคะ ไปตลาดเสร็จก็ บอกแม่ว่าอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น แม่ก็พาไปซื้อ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นเสร็จ ซื้อกลับมากินที่บ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้ รัฐบาลยังไม่อนุญาตให้กินที่ร้านนะคะ เริ่มวันที่สี่นี้ก็จะกินที่ร้านได้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นเป็นร้านอาหารของคน ไทยนะคะ คนไทยประเทศไทยนี่แหละค่ะ เขามาได้สามีเป็นคนมาเลนะคะ คนจีนค่ะ เขามาเปิดร้านอยู่ที่นี่นะคะ อาหารเขาอร่อยเหมือนกับประเทศไทยเลยค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น ผัดวุ้นเส้น ต้มยำ ผัดไทย อร่อยทั้งนั้นนะคะ อืม ฟินเวอร์เลยค่ะทุกคน ตำส้มตำ ถ้าทุกคนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศ Malaysia นะคะ สามารถคอมเมนต์ คอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่า inbox มาถามได้นะคะ เดี๋ยวจะตอบให้นะคะ หรือว่ามือใครหลังโควิดนี้อยากจะมาเที่ยวประเทศ Malaysia ก็บอกกันได้นะคะ หรือว่าจะมาอยู่ มาเที่ยวใกล้ๆยะลาเบตงนี่สามารถติดต่อกันได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ อยู่ อยู่ที่นี่ก็โอเคนะคะ มีความสุขค่ะ ได้กินอาหารอร่อยๆ เหมือนกับอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ สุดท้ายนี้ใส่ขอจบคลิปด้วยเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามสาวมาเลคนนี้นะคะ หากมีการพูดจาผิดพลาดหรือทำให้ทุกคนไม่เข้าใจนะคะ ใส่ก็ขออภัยด้วยนะคะ อย่างที่พูดกันมาเหมือนคลิป คลิปก่อนหน้านี้ว่าใส่เป็นคน Malaysia นะคะ อาจพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดหรือไม่ค่อยเข้าใจก็ใส่ก็ขออภัยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ขอให้ทุกคนโปรดระวังตัวด้วยนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปไหนกันนะคะ ขอให้ทุกคนมาช่วยกันต่อต้านโควิดกันนะคะ สวัสดีค่ะ